อัดเสียงนะ
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ดูว่าระบบเนี่ยมันตอบรับเราแค่ไหนเนาะมาดูนี่ ของที่แพทย์ในเกี่ยวข้องจริงๆเนี่ย มันจะมีอยู่หน้านี้หน้าแรกก็คือเป็นการซักประวัตินะซักประวัติก็มีchief complaint ประวัติทั่วไปตรงนี้เราต้องมาคีย์เพิ่มนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้ ควรที่จะสามารถดึงจากประวัติของพยาบาลได้ ซึ่งมันคนละอย่างกับที่ OPD
อืม
เพราะว่าเวลาเขาตรวจชาร์ตเขาไม่ได้ดึงข้อมูลใน OPD มาสรุปตรวจ ซึ่งตรงนี้ต้องเป็นชาร์ตใหม่ แล้วก็มีการใส่ pattern เนี่ยตรงนี้จะต้องมี <coughs> อย่างน้อยเนี่ยเท่านี้ก็คือมีประวัติต่างๆให้ดูนะพนักงานสมวัยตรงนี้อาจจะเป็นแบบฟอร์มแต่ละแผนกซึ่งแตกต่างกัน แต่ว่าผมเข้าใจว่าเหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้ก็ประทับลายเซ็นตรงนี้ไปนะ นี่คือหน้าแรก หน้าที่สองเนี่ยเราต้องมาตรวจร่างกาย แล้วก็ตรวจสุขภาพจิตเนาะตรงนี้ฟอร์มที่ต้องมี แล้วเราก็จะใส่อาจจะมีติ๊กว่าถูกหรือว่าวินิจฉัยแล้ว ตรงนี้ก็จะต้องมี problem list ก็ต้องมีหัวข้อตรงนี้ใส่เข้ามา diagnosis ตอนแรกที่จะเป็นไป ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมีการดึงข้อมูล <coughs> ไปใส่ summary ได้นะครับ แล้วก็ plan of treatment นะครับสรุปตรงนี้คือวินิจฉัยเป็นอะไร นี่คือหน้าที่ 2 ที่แพทย์ต้องทำถัดไปเนี่ยจะเป็นการตรวจสุขภาพจิต ก็คีย์หลักๆ ก็จะต้องมีหัวข้อพวกนี้อารมณ์เป็นยังไงบ้างความคิด แล้วก็มีหูแว่วประสาทหลอนไหม มันต้องมีเมนูตรงนี้เข้ามาเนาะผมคิดว่าคงจะพร้อมแล้วนะฮะ ถึงจะให้ผมมาทดสอบระบบ และการตัดสินใจตรงนี้แล้วก็สรุปปัญหาพวกนี้ ทั้งหมดนี้เวลาคีย์เข้าไปเนี่ย มันเป็นต้นทางดังนั้นถ้าเกิดอยากทำให้งานง่าย มันจะต้องสามารถดึงข้อมูลบางส่วนตรงนี้เข้าไปใน SOAP ได้ เพราะว่ามันของซ้ำถูกต้องไหม เราไม่ควรจะต้องทำงานซ้ำไอทีต้องทำแบบนี้ นี่คือ 3 หน้าเนาะจากนั้นไปกระบวนการเราก็จะสั่งออเดอร์วินิจฉัยทั่วไปแล้วครับ พอเสร็จสุดท้ายเนี่ยเราจะ discharge ใช่ไหมพอ discharge เนี่ยมันจะต้องมีใบหนึ่งเป็นใบ clinical summary ดังนั้นเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลเดิมประวัติเก่าๆ ควรจะต้องดึงมาจาก A ได้ S ได้นะรู้จัก SOAP ใช่ไหม
ครับ
เออก็ sign symptom หรือประวัติต่างๆ O อะไรพวกนี้ต้องดึงมาได้ เลือกวันนั้นได้ จากนั้นไป diagnostic เนี่ยมันควรจะก็จะมีดึงมาจาก A นั่นแหละ หรือจะดึงจากหน้าไหนหน้าไหนก็ตามแต่จริงๆ เอาจากมีจากแค่ SOAP เนี่ยดึงมาให้หมด เราเลือกดึงได้บางวันบางอัน สุดท้ายเนี่ยมันจะมียาเต็มไปหมด ถ้าเราต้องมาคีย์ยาซ้ำอีก มันเป็นกระบวนการ lean หรือเปล่าเนาะตรงนี้ต้องมีตรงนี้ยา discharge เนี่ยต้องเอามาใส่ตรงนี้ให้ได้ เนาะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือใบ summary <coughs> ซึ่งหมอจะต้องวินิจฉัยตรงนี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่ลดการผิดพลาดลดการสูญเสียเนี่ย หัตถการต่างๆที่เขาจะใส่ใน SOAP หรือใดๆก็ตามเนี่ย วินิจฉัยเนี่ยมันจะต้องมีการดึงเอามาจากใบ Doctor Order นั้น หรือ อย่าง ECT หรือบางคนเจาะคอเนี่ยมันต้องมีติ๊กแล้วก็ดึงมาแล้วมันมาโผล่ในนี้เลย ใบ summary ตรงนี้เนี่ย นะ ตรงนี้คือกระบวนการเนาะ นี่คือเสร็จสิ้นแต่วิธีการเวลาเรามาลาวเนี่ยมันก็จะมี SOAP ตรงนี้
ครับ
ซึ่งทั้งพยาบาลทั้งหมอเนี่ยใช้งานร่วมกัน ดังนั้นตรงนี้ ก็จะต้องดึงได้อย่างเช่นมีข้อมูลของ A ที่ยังมีปัญหาอยู่มันก็ต้องดึงต่อของวันล่าสุด ไปได้หรือบางอย่างมันมีประวัติเพิ่มปัญหาเพิ่มก็ต้องดึงมาใส่แล้วเรามาแก้ไขข้อมูล นะ IT ต้องทำให้มันลีนครับ โอเค จบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว